สวัสดีค่ะ พ้อกันเนี่ยจ้ากับน้องเคท โอ้ย ขึ้นดำนะ ย่างตากแดดจ้า อ้ำ มันเรื่องขึ้นยืนนั่น เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเข้าอำเภออีกแล้วจ้า อาเจียวจะพาไปซื้อของ เตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็จะได้ไปโรงเรียนแล้ว มื้อนี้ก็เป็นมื้อไปโรงเรียน แต่ว่าบ่ได้ไปจ้า หนูบ่ไป ลาครูเรียนอยู่บ้านเอา มื้อนี้ก็จะไปหาซื้อของ เตรียมตัวไปโรงเรียนจ้า อาจารย์จะพาเข้าอำเภอไป อีหยังนะปะรุ่น
มันออกมาอย่างนั้นแล้วก็โดนเหยียบใช่ไหม
อันนั้นอีหยังนะ
เวลาเดินแล้วไปเหยียบใช่ไหม
โอ้ เอาหนูก็ดำแท้ สยางมาแล้ว หาหน้าไหมมันดีแก่ง เออ ดีแก่งอยู่
สวัสดีค่ะ
ไอ้เจ้ามาแล้วเว้ยเอฟ
บ่ไปหา
บ่เด้อ ว่าหันอันอาเจ้าคือจังนางอยู่กับน้องพวกรักพวกกัน เอาพวกกับพวกกัน
หนูคือดำแท้บัดนี้ ทางไหนก็เล่นม่วนแท้
ไปเล่น
เล่นนี่ยังอะนะ
แล้วอยู่ไสนี่
อู้ เล่นม่วนใช่แต่เมื่อวานก็เล่นบักดี้ มื้อนี้เพิ่นก็เล่นอีหยังมื้อนี้
คุณบ้าน
โตกูเด้อ มื้อนั้น โอ้ย
เขียนว่าอยากไปเล่นนั่น
ระวังตกอูเด้อน่ะเด้อ เพิ่นก็เล่นหยังม่วน อาจารย์มาแล้วบ่เฮ็ด
มาแล้ว ไปซื้อหินไปซื้อไปหยังว่าซั่น
โอ้
นี่แบบนี้ก็ไม่ต้องแสบแบบนี้เที่ยละ
มันสิไปเอาซื้อนักเรียนน่ะนะ
ยังเลยเที่ยอยู่
ก็จะบอกไปเอาแต่โดนเดี๋ยวบ่ได้ไป เอา ก็สิเอาอันนี้ไปติดฟิล์มนำ เอา
เอาทั้งมันลงมา
เต็นท์ไง
เจ้าหนูบ่จับลงหมด มันลืมเบิ่ง
เต็นท์ไง
เอาไขเบิ่ง ม่างเบิ่งกระดูกนั่น
แกะเบิ่งบ่รุ่น บ่รุ่นเอามาตั้งใส่
ตั้งซื้อนี่แล้วก็เดี๋ยว
ไปเด็กหน่อยมาต้นแหละ
จัดการเนาะแกะ เดี๋ยวหน่อยจะเข้าไปอำเภอก่อน อ่ะ เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวเล่นงานบอลลูนก่อน อ๋อ เดี๋ยวจ่ายเงินบอลลูนก่อน มื้อเช้าเซ็นนมไว้กล่องหนึ่ง
อย่าแล่ลงไปลึกนะลูก เดี๋ยวมันจะไป
ปาดทำไมเด้อ
อย่า ได้ยังก่อนบอลลูน ยังก่อน
อย่าแล่
อย่าแล่
อย่าแล่ลงไปลึกเด้อ
อย่าแล่ บอลลูนนะ นม 10 บาท
ไม่ใช่ มันจะไอ้นี่ไง
ฮะ
นม 10 บาทมื้อเช้า
มันจะไปโดนผ้าเต็นท์
ให้ปลารุ่นมันคนปาดให้
มันนะ เอา
อย่าเละลงไปเลย
อย่าเล่
ถึงเวลาชำแหละ
เอ็มซีทิ้งงอีกแล้วนะภาษาอย่างอีก
อันเอียงน้องบอกว่าเพิ่นถามว่าเขาง่ายนะ
เขาง่ายเอียงเป็นไง
อะไรคือไง
เขาง่าย
อันนั้นยังไงก็บอกอยู่นะอาจจะใช่ยัง
ขอเต้นมันอยู่
เห็นไหม
เนี่ยลงไป
มันก็สีฟ้าดีแท้
สีขาวค่ะ
เอาบอเสามาเมื่อกี้สีออกมาเข้าอ่ะค่ะ มารุ่นตังบ่
เมือ
สั่งลักษณะ
เมื่อวานเลย
1,400 1,400
ป้าเสียวอยู่เด้อเครื่องปั้นนั่น
เพิ่งบ้านในนุ่งบางไห้นุ่งว่าถึงเอาแบบไหนมันดีอะ
เออ เอาไม่เป็นผา
เดี๋ยวเราจะทาอาเจียวจ้ะ อาเจียวอัน แต่งตัวแล้วเดี๋ยวก็จะออกไปซื้อของ
เอาตัวเองนะคะ
แล้วก็ไปเอาซื้อนักเรียนจ้ะ ล่าสุดอาเจียวมากแล้วจ้ะ ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ อาเจียวเลยไปเริ่มก่อนมาถ่ายแล้วจ้ะเพื่อน
อ้าวบ่บอกอาเนาะ
หนูบอกเอฟไปคิดว่าเอฟเป็นสิไปนั่งสินะ
อาไปบังคับไทยอาก็เลยลวงไปมาซื้อของให้อาเทียน
อาเจียวก็บ่รู้ว่าหนูสิไปนั่งจ้ะ
บ่โทรบอกเออตอนนั้นอาโทรมาคือมาถามฉัน
ฮะ
ตอนโทรมาถามมันแนวสั่นเลย
เอ๋อหนูบอกว่าบอกเอฟแล้วเนาะ สรุปก็เลยบ่ได้ไปซ้ำจ้ะมื้อนั้นน่ะสิได้ไป อาจารย์มื้ออื่นจะไปยังโมง
ไปอันนี้ละส่งของนี้ละ
โมงหนึ่ง เดี๋ยวหน่อยจะไปนั่งกินข้าวกับอาจารย์จะเอาหนูขึ้น ดำจะไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกับอาจารย์จ้ะสรุปแล้วคือบ่ได้ไปจำ เดี๋ยว อาจจะกลับมาจาก ไปเที่ยวก่อนนั่นสิไปซื้อจ้ะนั่นจะไปหาซื้อของซื้อหยังถ้าไปเรียน มันวันอาทิตย์ กลับมาจากไปเที่ยวพอดีจ้ามื้อวันนี้สิพากับไปโรงเรียนต่อเลย มื้อนี้ก็เป็นมื้อไปโรงเรียนแต่ว่าก็บ่ไปจ้า เรียนอยู่บ้านซะก่อน หาเบิ่งก่อนว่า กับยังบ่ค่อยไอ้ กล้าอยากไปโรงเรียนปานใดจ้ะเพราะว่าทางอำเภอเลิงก็ยังมีคนติดโควิดอยู่ วันนี้นี่ไปโรงเรียนคนก็หลายเนาะหนูก็เลย เดี๋ยวถาเบิ่งไปซะก่อน วันนี้ก็อาจจะให้อาแพทย์ถามครูให้อยู่จ้าว่าแบบว่าเรียนอยู่บ้านเอาสินะจ้า ก็บ่กล้าไปโรงเรียน หนูก็นั่งหาอาจารย์อยู่จ้าตอนแรกนั่งหาอาจารย์บักโดนพอดีอาจารย์ขับรถมาเห็นอาจารย์ขนของลงรถก็เลยถามอาจารย์ อาจารย์ว่าไปเรื่องมาแล้วก็เลยบ่ได้ไปจ้า โอ้ยเล่นในกะละมัง
ดี เลยยังมาฝากงัวเลยยัน
ตำบักหุ่งอีกคือเก่า
เมนูเดิม
เราจะเอาไปนั่งกินข้าวกับอาเจียวละจ้าเดี๋ยว อาจสิไลฟ์สดเล่นอยู่จ้ามื้อนี้ ตอนแรกก็ว่าจะเอา iPad ไป ติด เอา iPad ไปติดฟิล์มนำอยู่จ้าตอนแรกนะ บัดทีนี้ก็เลยสิบ่ได้ไปจ้า โอ๊ย เอาเพิ่งสังเกตเห็น <laughs> อันน้ำมันฟุ้งใส่มือจ้ามันเป็นแผล นึกว่ามันสิบ่เป็นเป็นเฉย ป๊าดโตกินข้าวบ่ บ่เคยเห็นกินข้าวจักเที่ย
มันกินไรกันหรอ
บ่เคยเห็นกินข้าวจักเที่ยได้ถามอะไรก็มีแต่บ่กินบ่กิน <laughs> ฮะได้แล้วบ่ กินน้ำปั่นนี่นะจ้าชาเขียว ชาเขียว ใช้ละใช้ลอยบ่ได้ แต่รุ่นมันคือเป็นเบาหวาน
ฮะ
มันคือเป็นเบาหวาน
อิหยังกว่า
มันเบาหวาน
ถามเจ๊อ้วนที่ล่ะ
ทางบ้านของคนตาลมีพวก
ใส่ซอยหน่อย
เดี๋ยว
นั่น
เดี๋ยวไปเอานมใส่อีกก่อน
แสดงว่าไม่ค่ะใส่ซอสด้อยให้
เด้อค่ะใส่สูตรพี่เดียวจ้ะ
เจ๊อ้วนเด้อล่ะเจ๊อ้วนเด้อล่ะ
จิ้มมังมาหวาน
มันจังไดบัด
ลองบันไหมอ่านปานไทย
สิปั้นจังไดอันไข่มุกอันนี้
ก็เบิ่งอารมณ์ แล้วหนูเฮ็ดเองเนาะ <laughs> ถ้าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ ตอนแรกว่าสิถ่ายคลิปไปหาซื้อของเตรียมตัวไปโรงเรียนแต่ว่า มาที่นี่ อาเจียวไปก่อนแล้วก็เลยบ่ได้ไปจ้ะก็ได้อยู่เรือนแล้วก็จะไปกินข้าวกับอาเจียวจ้ะ จ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำด้วยจ้าเอาไว้พบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เรียบร้อย